สวัสดีครับ วันนี้พามาอยู่ในโรงเรือนแคคตัสคุณครูพิมพ์ครับ นี่ครับ สวยงามมาก ตอนนี้ครูพิมพ์กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่รดน้ำแคคตัสอยู่ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับ อันนี้เราจำเป็นต้องรดทุกวันไหมครับ
ไม่ค่ะ
กี่วันครั้งครับเนี่ย
ถ้าต้น ที่มันชอบน้ำก็อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อันนี้ขออนุญาตถามอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไร
ยิมโนคาเลเซียม
ยิมโนคานิเซียม โอ้รดน้ำเยอะเลย ยี่ห้อนี้อะเนาะ
ชอบน้ำชอบน้ำยี่ห้อ
พันธุ์นี้อะนะ
<laughs> นี่อันดับ
อันนี้ด่าง
ยิมโนด่าง
งามๆยิมโนด่างครับ เมื่อกี้พูดผิดยี่ห้อ ไม่ใช่รถยนต์ <laughs> เนี่ยครับเรามาดูเลยเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับ ขอบคุณระดาแคคตัสนะครับ ที่ให้เอื้อเฟื้อ พาเรามาชม นะครับ สวยงาม นี่อ้วนๆอ้วนๆตุ๊บๆเลยครับ ครับ สวัสดีครับ